สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เอสิมาเฮ็ดต้มไก่บ้าน ไก่บ้านส้มๆ ลาวๆ พ่อดงนี่รีเควสต์มาว่า อยากหลาย ข่อยคืออยากต้มไก่แท้ สับให้พร้อม แม่เอก็ไปจ่ายตลาดมา พ่อดงก็มานั่งสับให้เด้ บ่เข้ากล้องเด้ แล้วก็มีเครื่องต้มนี่แช่ไว้ ล้างไว้ ตะไคร้ ใบบักกูด หอมหัวใหญ่ บักนาว นี่ ใบแขวเลื่อย ภาษาไทยเอิ้นหยังฮึ ก็บ่ฮู้เด้ ข่าอ่อน ข่าแก่ก็แล้วแต่ ต้มได้เบิด บักพริก แล้วแต่มัก บักขามเปียก ขามเปียก เกียกน้ำตา อุ๊ย ขามเปียก เกียกน้ำตา ไหมไทย ฮู้บ่เนี่ย เว้าไปทั่วละข่อย เอา ถ้าเบิ่งเอาเด้อบาดเนี่ย มันนี่สิบ่เห็นหน้าคนแล้วเด้อมันเนี่ย เพราะว่าถ่ายเอง เขาให้เฮ็ดเองเบิด เขาสิถ้าเบิ่ง